สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้องเอ๋ย ตอนนี้บ่าวทองกามาอยู่ คลองส่งน้ำ อ่าสนามบินสุวรรณภูมิเนาะพี่น้องไหล สู่ทะเลเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องด้านหลังบ่าวทองพี่น้องเอ๋ยอันนี้ลักษณะคล้ายๆน้ำตก แบบธรรมชาติ แต่บ่แม่นธรรมชาตินะทุกคน อันนี้คือคนสร้างนะทุกคน ของส่งน้ำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะทุกคน เดี๋ยวบ่าวทองสิกลับกล้องให้ทุกคนเบิ่งนำบ่าวทองเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นครั้งแรกของบ่าวทองที่ได้มาเห็นนะทุกคน ป๊าดโถพี่น้องเอ้ยพ่ออีแม่เอ้ยบ่เคยพ้อบ่เคยเห็น นึกว่าน้ำตกก็บ่แม่นน้ำตกนะพี่น้อง อันนี้คือคลองส่งน้ำนะพี่น้อง คลองส่งน้ำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะทุกคน หลังจากวิ่งมาตั้งแต่พู้นแหละวิ่งมาตั้งอ่าตั้งแต่บางปูพี่น้องเห็นสูงๆคือจะทางด่วนนี่พี่น้องแต่บ่แม่นทางด่วนนะอันนี้เป็นทางด่วนของน้ำนะพี่น้องเบิ่งเขาเฮ็ดเบิ่งเขาสร้างนะพี่น้องโอ้โห หนึ่งเดียวในโลกนะพี่น้อง ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะนี่คือคลองส่งน้ำนี่ อ่าตำลุคลองดานเนาะพี่น้องนี่โอ้ยพี่น้อง โอ้ยนึกว่าน้ำตกบ่แม่นบ่ปานนะพี่น้อง อันนี้คือ อ่าน้ำตกที่เฮ็ดขึ้นมานะสร้างขึ้นมานะพี่น้อง อันนี้ก็คืออ่าคลองส่งน้ำระบายน้ำ บ่ให้น้ำท่วม อ่าสนามบินนะทุกคน ระบายน้ำลงไปสู่ทะเลนะทุกคน เดี๋ยวบ่าวทองก็สิพาทุกคนเดินไป ตรงอ่า อ่าวทะเลนะทุกคนไป ป๊อดทุกพี่น้อง ความมันใหญ่ความมันกว้างนะพี่น้องอุ้ย บ่เคยพ้อบ่เคยเห็น มื้อนี้ก็ได้มีหันมามาเห็นกับตาเนาะทุกคนโอ้โห พี่น้องไผสิเฮ็ดได้คือ อ่าคนไทยคือประเทศไทยนะทุกคน ว้าวไปพี่น้องเดี๋ยวบ่าวทองสิเดินไปพุ่นแล้วพี่น้อง เดินไปทางทะเลพุ่นแหละพี่น้องทุกคน อันนี้เขาปล่อยลงมา สู่ทะเลเลยนะทุกคน ป๊อโทส่วนฝั่งนั้นก็น่าสิเป็นอ่า โรงงานข้าวโพดนะทุกคน โรงงานข้าวโพดข้าวบดข้าวโพดหรือว่าอิหยังนี่แหละเฮ็ดปุ๋ยอิหยังสักอย่างนะทุกคน ปู๊ดพี่น้องบรรยากาศ ลมก็แห้งแห้งนะทุกคน ว้าว อันนี้ก็เป็นครั้งแรกอีหลีหลอนะทุกคนที่บ่าวทองได้มา เบิ่งมาสัมผัส ตัวจริงเนาะทุกคน ถ้าแต่มาเห็นในประเทศไทยนะพี่น้อง หนึ่งเดียวในโลก หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะทุกคน ไปพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวทองก็สิพาไปพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย พาไปเบิ่งอยู่ปากอ่าปากอ่าวทะเลเนาะทุกคน เขาปล่อยลงสู่ทะเลเด้นี่ ป๊าดพี่น้องน้ำแห้งแห้งแห้งหลายแห้งคักอีหลีอีหลอทุกคน เบิ่งติกำแพงนี่ความมันหนานะทุกคนหนาแห้งอีหลีเด้อนี่ทั้งหนาทั้งสูงนะทุกคน ก็เฮ็ดโอ้ยงบประมาณคือสิหลายเติบอยู่ทุกคนเอ้ย บ่เคยพ้อบ่เคยเห็นเนาะทุกคน จากท้องพ่อท้องแม่ก็บ่เคยเห็นบ่เคย รู้ว่าคนไทยเขาเฮ็ดเขาสร้างได้ถึงขนาดนี้เนาะทุกคน อ่าเฮ็ดอ่าทางด่วนของแม่น้ำเนาะพี่น้องทางด่วน ระบายน้ำลงสู่ทะเลเนาะทุกคน ป๊าดโธ่พ่ออีแม่เอ้ย สุดยอดอีหลีนะ ว้าวนี่ส่วนข้างหน้าบ่าวทองก็สิเป็นทะเลนะทุกคน ป๊าดโธ่บ่น่าเชื่อ ว่าคนไทยเขาสิเฮ็ดได้ถึงขนาดนี้นะทุกคน ว้าว ไอ้ <coughs> คลองตัวนี้นะพี่น้องคลองตัวนี้ก็พู้นมาตั้งแต่ สนามบินสุวรรณภูมิพู้นนะทุกคน แต่ว่าบ่าวทองก็อยู่สมุทรปราการนี่แหละ ตั้งหลายปีนะทุกคนบ่เคยมาจักเทื่อบ่เคยมาบ่เคยสัมผัสบ่เคยมาเบิ่งบ่เคยมาเห็นมีแต่ผ่านไปผ่านมาซื่อๆนะทุกคนบ่เคยแวะจักเทื่อ บ่เคยมีโอกาสมื้อนี้ก็ถือว่ามีโอกาส อย่างดีนะทุกคนก็ได้ มาถ่าย มารีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งนำบ่าวทองนะทุกคน โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะทุกคน ว้าวหนึ่งเดียวในโลก หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะพี่น้องยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลย ว้าวบ่น่าเชื่อว่าคนไทยก็สิเฮ็ดได้ถึงขนาดนี้นะทุกคนสุดยอดอีหลีพุ่นอันนี้คือ อันนี้อยู่อ่า ปากทะเลนะทุกคนเบิ่งน้ำมันไหลแห้งแห้งแห้งคักอีหลีแห้ง เอาแท้เอาว่าพู้น ทางนั้นเขาก็มาตกเบ็ดตกปลานะทุกคนเต็มเลย โอ้โห พี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้โธ่ โอ้น้ำไหลแห้งแห้งแห้งอีหลีพี่น้อง ยกระดับ เขาดูดขึ้นมานะทุกคนเขาดูดขึ้นมาได้จั่งใด ป๊า โธ่ พู้นนะพี่น้อง ความมันแห้งความมันใหญ่นะทุกคน เหมือนกับแม่น้ำแม่หนึ่งนะทุกคนอันนี้เป็นอ่าเครื่องจักรเขาดูดขึ้นมานะ ป๊าโธ่จักรเขาคือสิใหญ่แห้งเนาะทุกคน พู้น เบิ่งน้ำมันไหลนะทุกคน น้ำไหลแห้งแห้งพี่น้องแห้งแห้งแห้งคักอีหลีแห้งเชี่ยวแห้งอีหลีนะทุกคน เหมือนเหมือนกับแม่น้ำบางปะกงเลยนะทุกคน ป๊าโธ่เบิ่งเขาเจ้าไปหว่านแหนะทุกคนหาปลา ตอนที่เขาปล่อยน้ำนะทุกคนพู้น อันนี้คืออยู่อ่าทะเลเด้อทุกคน นี่ทางหน้าเป็นทะเลนะทุกคนเป็นทะเล อันนี้อยู่ปากปากอ่าวปากทะเลนะทุกคนเบิ่งคนมาหาปลาอู้หลายเต็มเลยทุกคนเลยโอ้โหน้ำไหลแห้งแห้งปลาทุกทุกคนน้ำไหลแห้งแห้งแห้งดีรอนะทุกคนเบิ่งเอานี่ความมันแห้งความมันใหญ่ของน้ำนะทุกคนปาดโถ่สุดยอดพี่น้องเอ้ยบ่เคยพ้อบ่เคยเห็นเบิ่งนี่คนมาตกปลากันหลายหลายทุกคนหว่านแหไปไปเบิ่งเขาหว่านแหเขาจะหว่านแหกันทุกคนนี่พี่น้องนี่อันนี้คือเขาเจ้ามาหว่านแหนะทุกคนหว่านแหปลาอยู่อ่าปลาทะเลนะพี่น้องอยู่ในปลาอยู่ในทะเลปลาเวลาเขาอ่าปล่อยน้ำลงมาปลาขึ้นเขาเจ้าก็หว่านแหนะทุกคนปลาโถสุดยอดอีหลีทุกคนพูนทางนั้นก็เป็นทะเลนะทุกคนไอ้ฝั่งนั้นก็น่าจะเป็นอ่าร้านอาหารอิหยังสักอย่างนะทุกคนเบิ่งเขาอ่าเป็นสะพานเขาไปในทะเลนะทุกคนโอ้โหว่าแถวนี้นี่เขาเขาเจ้าอ่ามาตกปลาตกเบ็ดแล้วก็หว่านแหนะนี่บรรยากาศก็ร่มรื่นลมก็ดีดีเลยทุกคนโอ้โหนึกว่ามันเป็นแม่น้ำบ่แม่นแม่น้ำเด้นี่ทุกคนบ่แม่นแม่น้ำเด้นี่อันนี้เป็นคลองนะคลองส่งน้ำเขาเจ้าส่งน้ำมาป๊าดโถโอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่เคยพ้อบ่เคยเห็นตอนนี้บ่าวทองก็ได้มาเห็นมาสัมผัสกับตาตัวเองพี่น้องอึ้งเลยอะทุกคนเลยเครื่องจักรก็น่าจะใหญ่แฮงนะทุกคนที่เขาดูดขึ้นมาแล้วก็ปล่อยน้ำลงมานะทุกคนป๊าดโถโอ้ยเห็นจังซี่พี่น้องเอ้ยเห็นจังซี่คิดฮอดบ้านสมัยแต่กี้ก็ไปหาปูหาปลาแม่น้ำแบบแม่น้ำธรรมชาตินะทุกคนเห็นจังซี่เนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนหาปลาเห็นแม่น้ำจังซี่เนี่ยหาปลาเนี่ยโหยสุดยอดอีหลีทุกคนป๊าดโถพี่น้องเอ้ยบ่เคยพ้อบ่เคยเห็นน้ำแม่น้ำน้ำไหลอย่างหลวงหลายมหาศาลนะทุกคนความคิดบ่าวทองนะตอนนี้ก็คิดเหมือนอ่าคิดว่ามันเป็นน้ำตกนะทุกคนคล้ายๆกันน้ำตกแบบน้ำตกแม่น้ำตกแบบธรรมชาตินะทุกคนที่จริงแล้วมันบ่แม่นอ่าน้ำตกธรรมชาตินะทุกคนอันนี้คืออ่าฝีมือของคนเฮ็ดของคนสร้างขึ้นมานะทุกคนโหเดี๋ยวบ่าวทองพาท่านผู้ชมย่างไปไกลๆสัมผัสเบิ่งแบบใกล้ๆใกล้ชิดนะทุกคนโอ้พี่น้องเอ้ยความสวยความงามความแห้งความอลังการของแม่น้ำเนาะพี่น้องโอ้โถความแห้ง สุดยอดฝีมือนะทุกคน อันนี้มันเป็นสะพานนะทุกคน เป็นทางด่วนทางด่วนห้องน้ำนะทุกคนโอ้โหเบิ่งมันตกลงมาไหลลงมานะทุกคนโอ้โหบ่น่าเชื่อเลยทุกคนเอ้ยว่ามันจะอลังการขนาดนี้นะทุกคน อันนี้ก็เป็นครั้งแรกครั้งแรกที่รอนะทุกคนที่บ่าวทองมาเบิ่งมาสัมผัสนะทุกคน เป็นครั้งแรกอีหลีทั้งๆที่บ่าวทองมาอยู่อ่าอยู่สมุทรปราการนะบ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเคยไปแต่ตากอากาศ แต่ยังจุดนี้บ่เคยมาพี่น้องบ่เคยพ้อบ่เคยเห็น มาเห็นแล้วก็โอ้โหพี่น้องเอ้ยเบิ่งก็เหมือนแบบสิ่งของไอ้ธรรมชาติ ที่จริงแล้วบ่แม่นของธรรมชาตินะทุกคน คนที่สร้างมานะทุกคนโอ้ถูกพี่น้องเอ้ยน้ำไหลแห้งขนาดโคนพี่น้องโอ้โหสุดยอดอีหลีทุกคน มาเห็นแล้วก็อึ้งแล้วทุกคนอ๋อถูกความยิ่งใหญ่ความอลังการเนาะทุกคน อันนี้คือคลองส่งน้ำนะทุกคน อยู่อ่าตำลุเนาะทุกคน สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ยได้มาเห็นกับผู้กับตาแล้วทุกคน เอาเอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องถ้ามักก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามเนาะสิ่งที่สำคัญเนาะพี่น้องบ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองกันแล้วกันเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ